รถตำรวจ รถโรงเรียน รถแข่ง รถเก็บขยะ รถบรรทุกหกล้อ รถบรรทุกสิบล้อ รถพ่วง รถสองแถว โอเคค่ะ รถสองแถว ภาษาเขมรว่าอะไรคะ อ่าภาษาไทย
หนูไม่รู้ค่ะ
สองแถวคือมีที่นั่งอ่ะ นั่งสองแถวนี่นั่งตรงนี้กับนั่งตรงนี้
ค่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไรอะไร
แต่ที่นี่มีไหมมีรถสองแถวไหม
ก็ต้องต่างจังหวัด
มี อ๋อต่างจังหวัดนะคะ
มาก
ประเทศไทยมีแน่ๆนะคะ เรามีรถอย่างนี้ เรามีชื่อรถเยอะๆนะคะ อันนี้คุณเห็นแน่ๆนะ เราเรียนไปเพื่อจะได้ใช้ที่ประเทศไทยได้เรียกรถสองแถวนะคะ โอเคค่ะ อุดม รถพ่วงแปลว่าอะไรคะ รถพ่วง